สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำจะพามาทำบันหอย หรือว่าเมี่ยงแบบที่พวกเรากินกันนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะเริ่มทำที่น้ำจิ้มกันก่อนนะคะ ก็จะมีถั่วตัดนะคะ มีพริก แล้วก็มีต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีใบเลื่อย มีมะนาว น้ำตาลปี๊บ มีผงปรุงรส แล้วก็น้ำปลาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะตำน้ำจิ้มแล้วก็ใส่พริกก่อนนะคะ อันนี้ตัวนี้จะมีพริกขี้หนูรวมอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ เผ็ดหรือ รสชาติยังไงก็ตามชอบเลยนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะค่ะ ถ้าไม่ค่อยชอบเผ็ดก็ใส่นิดเดียว นะคะ อันนี้เราจะตำพริกขี้หนู คือเป็นตาเผ็ดแท้ นะคะ เอาเผ็ดไหม ไม่เผ็ดหรอก ค่ะ แล้วก็ตำกระเทียมลงไปเลยนะคะ กระเทียมเราต้องปอกเปลือกก่อนนะคะ ชึบ ใส่พริก ใส่กระเทียม ใส่รากผักชีด้วยนะคะ ให้มันหอมๆ แล้วเราก็ตำค่ะ ว้าย <laughs> ไม่เอาเผ็ดไหม หนูไม่ค่อยชอบเผ็ด แล้วหนูใส่พริกขี้หนูไปเยอะ
อันนั้นกินก่อนอิ่มก่อนเด้อ นี่ว่าน้องบ่ได้บอก ยากเบิดทุกอย่าง
นี่ค่ะ มะนาวเก็บใหม่ๆจากสวน ลูกใหญ่ไหมคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ชุบ ไม่ใส่ก็ไม่อร่อยค่ะ พอเราปรุงรสแล้วเราก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันไม่ข้นมากเกินไป นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะ ลองชิมกันนะคะ อร่อยค่ะ
ลองชิมดูคะ
ตากล้อง
ถือซ้อนยังไง
โอเคค่ะ รสนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะ หั่นหอม ผักชี ใส่กันนะคะ
พูดดังๆนิดนึง
เสร็จแล้วเราก็จะหั่นหอมใส่นะคะ เพื่อเพิ่มสีสันในน้ำจิ้มของเราให้ดูน่ากินมากขึ้นแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่หอมกันนะคะ ในน้ำจิ้ม โอ้ย
ตักขึ้นมาโชว์
ไว้หอมสิ
นี่ค่ะ ข้นๆหน่อย
ทางนี้ก็จะมีปิ้งกุ้งด้วยนะครับ ย่างหัวกุ้งครับ
หรอ
เรามาดูกันว่าวันนี้แม่ทำอะไรบ้างนะครับ ก็กำลังล้างปลาหมึกครับผม
เอาจานมาก่อน
พูดเลยวะ ในหม้อนะคะเราก็จะใส่ใบมะกรูดนะคะลงไปแล้วก็ตะไคร้ทุบค่ะ
ลวกกุ้งก่อนแล้วมึง
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้เป็นการเอาฟันปลาหมึกออก นะคะ นี่ ก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้ ออกแล้ว แล้วก็เอาหมูลงไปต้มกันค่ะ แบบ หมูสามชั้นของเรานะคะลงไปต้ม ชึบ หอมปะ หอม หอมมาก นี่นะคะ อึ๊บ <laughs> แล้วเราก็ ปิดฝารอให้หมูสุกก็พอนะคะ โอ้โห คอลลาเจน นี่เราต้องเพิ่มคอลลาเจนให้กับตัวเองนะ
คือคนละเจโร
ชุบ อือหือ อือหืออือหือ
ไอ้ห้าลายหินอ่อนนะแม่
โอ้โห
เนื้อ
โอเค
วากิวอย่างเงี้ย
กุ้งน่ากินมากค่ะดูสิ ว้าว กุ้งแล้วก็ต้มให้สุกในระดับหนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปลาหมึกนะคะ เยอะมากน่ากินมาก
เหมาะ
โอเค มาเริ่มทานกันเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นผักเคียงนะคะก็จะมีผักกาดขาวแล้วก็มีคะน้านะคะที่เอาไว้ห่อที่เหลือก็เป็นแกมค่ะถ้าเป็นพวกแตงอย่างนี้เราเอามากับแก้มด้วยก็จะอร่อยมากขึ้นนะคะ ไปทานกันเลยจ้า
ไม่หรอกเมื่อกี้ มันมีรอยต่อ
ผัก ขนมจีน หมูสามชั้น ชิ้นคอลลาเจน
เสียงหอม เสียงหอมหอม ปรับทุ้มๆเสียงวู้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  ชัดเลย
ไอ้ดินอยู่ไหน ไก่ ดินอยู่ไหนลูก
อยู่ข้างใต้กันขาเราเนี่ย
ไอ้ห่วมเอาอีนี่มาเว้ยเฮ้ย
<laughs>
ตายเอาไป จะนอกของพวกมันเฮาเหรอ
นี่นะคะทุกคน
บิกกี้ได้เหรอนะ
อ่ะหม้อไม่เงี้ย
บิกกี้บอกกูเกี่ยวอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นใบคะน้านะคะ กินสดๆไม่ขม
แต่แปลกนะเอามากินกับเพื่อนนี้มันทำไมไม่ขม
อืม ทำไมตอนผัดกะเพรามันตอนผัดคะน้ามันคือขมแท้
โดนความร้อน
แตะ
กินตอนไหนก็ขมหมดแหละช่างมัน
ผักชี ฮึบ ใส่น้ำจิ้มเยอะ
อ้าวยอดหายไปไหน
ๆฉันเด็ดไป
เออ
เนี่ย
กินข้าวกับแตง
อืม
ใหญ่
อาหารเพื่อสุขภาพวะเนี่ย
ต้องมีแต่ผัก
อืม
แล้วก็น้ำ ไขมันมั่งมันผัก
อืม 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 ยอดนั่นนอนอยู่ตรงนู้นน่ะอยู่ซิงค์อ่ะ
อืม แต่
ผัก
ยังเหลืออยู่เยอะ ไม่ได้กิน กับชีมันไม่เผ็ดนะหรอก
พริกอ่ะ
ไม่หรอ
เผ็ด
อ่ะกินดูเลย
แค่น้ำจิ้มหนูก็เผ็ดแล้ว
อร่อยเนี่ย พอดีกลมกล่อมนิดหน่อย
โอ้เผ็ด
เรียกว่าแม่ตัวเหรอ ลองคำใหญ่
ผักชีนะคะผักชี อย่าเบิดลงพื้นบ่เป็นหยัง นะ เขาได้ไหมเนี่ย
ปลาสวดเบิด
อืม อืม เอาคืนเลือก
อื่นเนาะ
กุ้ง อืม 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 เอาช้อนตัก อืม อืม
บีน
บอกลาเลยเตรียมบอกลาเลย เออ
น้ำก็ขอไปกินก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ใหญ่โพด มันกิน